วิสาหกิจชุมชนหนูพุกใหญ่พรหมพิรามครับเป็นฟาร์มปศุสัตว์นะครับที่เลี้ยงหนูพุกใหญ่เพื่อการแปรรูปครับตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 9 ตำบลดงประคำนะครับอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับ คอนเซปต์ของเราเราจะพัฒนาอาหารพื้นถิ่นเนี่ยให้เป็นมาตรฐานนะครับ ซึ่งสินค้าของเรามีหลากหลายมากเลยนะครับถ้าเป็นเกษตรกรที่สนใจเลี้ยงเราก็มีพ่อแม่พันธุ์ที่จะส่งต่อให้กับเครือข่ายเกษตรกรเลี้ยงส่วนผลิตภัณฑ์เนี่ยเรามีตั้งแต่หนูเนื้อสดแช่แข็งนะครับหนูอบโอ่งแล้วก็มีน้ำพริกหนูย่างเนื้อหนูอบแห้งที่เป็นเจอร์กี้นะครับแล้วก็จะมีหนูผัดเผ็ดกึ่งสำเร็จรูปนอกจากนี้ยังมีน้ำพริกหนูย่างอีกนะครับ หนูของเราต้องบอกเลยนะครับว่าเราเลี้ยงแบบระบบอินทรีย์เกือบทั้งหมดเลยนะครับเราจะไม่ให้กินเนื้อสัตว์เราเน้นในเรื่องของความสะอาดเรามีการส่งตรวจหาโรคจากกรมปศุสัตว์นะครับทุกๆ3เดือนแล้วก็เราได้รับองค์ความรู้จากมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามสนับสนุนเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับก็ตั้งแต่อาหารที่ใช้เลี้ยงหนู ก็เป็นคนคิดสูตรให้เป็นคนคำนวณให้รูปแบบการจัดการพื้นที่บริหารฟาร์มต่างๆก็จะให้องค์ความรู้นะครับในเรื่องของการเลี้ยงต่างๆเนี่ยคณะเทคโนโลยีการเกษตรและอาหารนะครับก็จะเป็นที่ปรึกษาเราในเรื่องของกระบวนการเลี้ยงนะครับก็จะคอยให้ความรู้ตั้งแต่การเลี้ยงจนถึงการแปรรูปนะครับ เปลี่ยนแปลงมากเลยครับจากเมื่อก่อนเราก็ใช้แบบภูมิปัญญากันมากกว่าครับแต่มหาลัยเข้าไปให้ความรู้แล้วนะครับเราก็จะได้เรื่องของ knowledge แล้วก็ความรู้ต่างๆครับเราจะเห็นภาพกว้างของการทำฟาร์มการทำการตลาดในเรื่องของการแปรรูปต่างๆเปลี่ยนมากเลยครับจากภูมิปัญญาก็เป็นในเรื่องของวิชาการแล้วก็ในเรื่องของเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยด้วยอย่างเงี้ยครับทำให้เกษตรกรแล้วก็สมาชิกของกลุ่มเนี่ยได้รับความรู้ไปด้วยครับพอใจมากเลยครับขอบคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามมากเลยนะครับที่เข้าไปส่งเสริมผลักดันแล้วก็สนับสนุนในทุกๆด้านของเกษตรกรนะครับก็คือเป็นมหาวิทยาลัยที่เข้าถึงเกษตรกรผู้ประกอบการด้านธุรกิจเกษตรนะครับผมเชื่อมั่นว่าชุมชนของเรามันก็จะเข้มแข็งขึ้นนะครับ ถ้าคิดถึงหนูนะครับอาหารพื้นถิ่นนะครับให้คิดถึง Deecota หนูพุกใหญ่พรหมพิรามครับมิติใหม่แห่งอาหารพื้นถิ่นครับเบอร์โทรศัพท์นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์และไลน์นะครับ 0993596131 และก็ทางเพจ Facebook ของเรานะครับ Deecota หนูพุกใหญ่พรหมพิรามนะครับสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับอุดหนุนสินค้าของหนูพุกใหญ่พรหมพิรามได้อุดหนุนสินค้าชุมชนแล้วก็เกษตรกรของบ้านเรานะครับ